สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวเออีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งทุเรียนน้อยอีกแล้วเด้อครับ สิมาเว้าถึงผลกระทบ ที่เกิดขึ้นในสวนของผมนะครับ ระหว่างทุเรียน ที่เฮากางสแลม เฮ็ดฮ่มกับทุเรียน ที่บ่ได้กางสแลมเฮ็ดฮ่มครับ ว่า ผลแตกต่างมัน มีหลายส่ำใดครับ นี่ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้บ่ได้กางสแลมเลยครับนี่นะ ผมสิบ่ได้กางสแลมให้อยู่สองต้นครับ ผลกระทบก็เป็นแบบนี้นะครับนี่นะ นี่ครับเบิ่งเลยครับ ใบที่ แตกยอดออกมา ก็สิโดนน้ำค้างโดนแดดนะครับ ใบอ่อนเขา ผลกระทบออกมาก็สิกลายเป็นเชื้อรานี่ครับ ยอดก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ นี่ครับเบิ่งเลยครับ ต้นที่บ่ได้กางสแลมเลยนี่ครับบังแต่ลมซื่อๆครับต้นนี้ บ่ได้มุงสแลมเลยครับนี่ ผลกระทบที่มันออกมา ถือว่าเสียหายหลายเติบอยู่ครับ การบำรุงรักษาที่ให้ก็ให้คือกันเบิดครับ ต้นที่ มุงสแลมกับบ่มุงสแลม เห็นผลได้ชัดเจนเลยครับ 6-7 เดือนผ่านมาแล้วครับ ทุเรียนผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่บ่ได้ มุงสแลมนะครับ แตกต่างกันแฮงครับ เพราะว่า ทุเรียนที่ปลูกใหม่นี่ ผมคิดว่าเขาน่าจะยังบ่สมบูรณ์นะครับบ่ทันแข็งแรงแล้วเรา ไปปล่อยเขาแห้งโพดครับ แต่ว่าถึงมันก็ยังเป็นการทดลองอยู่เลยครับ ผมทดลองเบิ่งแบบบ่ต้องกางสแลมนะครับ ว่ามันสิอยู่รอดบ่ น้ำก็ให้ส่ำกันปุ๋ยบำรุงทุกอย่างเลยครับ ให้คือกันส่ำกันเบิด แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมา ออกได้บ่เหมือนกันครับ บ่สมบูรณ์ครับบ่ใหญ่ แค่บ่ตายแต่ว่าอยู่แบบบ่โตครับ อยู่แบบพยุงเจ้าของไปเรื่อยๆนะครับบ่คือต้นที่กางสแลมเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นที่กางสแลมครับ นี่ครับ ต้นสิแตกต่างกันแฮงครับ กับต้นที่มุงสแลมนี่ครับ จนสิขึ้นถึงผาสแลมนะครับต้นนี้ มันเริ่มแทงยอด ใกล้สิถึงผาสแลมแล้วครับ เริ่มต่ำแล้วครับผาสแลม นี่ครับเบิ่ง มันก็มีผลอยู่ครับ มีรากินใบอยู่นิดนิดหน่อยครับบ่ได้มีผลกระทบหลายคือบ่กางสแลม ใบค่อนข้างสิเขียวงามสมบูรณ์ครับ นี่ครับต้นที่เฮา กางแสลมนะครับ ต้นที่กางแสลมผมกางหลายต้นอยู่ครับ มุงแสลมไว้ บ่ให้ถึกแดดเต็มๆนะครับเวลาช่วงบ่าย แต่ยามเช้าก็รับแสงแดดเต็มๆแต่ยามบ่ายก็ให้เขาพรางแสงนะครับจักหน่อย เพราะว่า ยังบ่ถึงปีหนึ่งนะครับทุเรียนนี่นะ อยู่ประมาณ ซื้อมาต้น30เซน40เซนเนี่ยครับซื้อมาปลูก ต้นนี้ก็ใหญ่สาอยู่ครับแต่ก็ยังถือว่าใบสมบูรณ์อยู่ครับมี เพียมีหยังลงอยู่ครับนิดหน่อยมีแมงกินเล็กน้อย ก็ถือว่าสมบูรณ์ก็แทงยอดออกเรื่อยๆครับช่วงนี้ ช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวก็ถือว่าผ่านพ้นมาด้วยดีแล้วล่ะครับใกล้สิพ้นหน้าหนาวแล้ว แต่มื้อนี้ก็พายุเข้าเด้อครับ มืดครึ้มบ่มีแดดเลยครับมื้อนี้แดดบ่ออก เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกครับ ต้นที่ผม กางแสลมนะครับ ว่าความแตกต่าง เห็นผลชัดเจนเลยครับ สำหรับผู้ใดที่จะคิดปลูกทุเรียนกันแนะนำผมขอแนะนำว่าแถวโซนภาคอีสานนะครับ ปลูกต้นกล้วยต้นหยังหลายๆนะครับพยายามปลูกกล้วยหอมหลายๆ ให้เขามีพืชพี่เลี้ยงนะครับนี่ครับ เป็นอีกต้นหนึ่งที่มุงแสลมนี่ครับ นี่ก็สิถึงแสลมแล้วครับ ต้นนี้ก็แทงยอดออกสวยงามครับ ต้นเดือน ที่แล้วก็แทงยอดครับแทงยอดแล้วใบแก่ มาเดือนนี้ก็แทงยอดเริ่มแทงยอดออกใหม่แล้วครับนี่นะ กำลังแทงยอดออกเรื่อยๆถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีอยู่ครับ กางแสลมกับบ่กางแสลม แตกต่างกันเลยครับ นะครับใบ ใหญ่สมบูรณ์ครับมีรามีหยังนิดเล็กน้อยครับบ่เป็นหยังเฮา เน้นบำรุงทางดินนะครับ เน้นบำรุงปุ๋ยทางดิน ใส่เป็นปุ๋ย อินทรีย์ก่อนนะครับ เฮาก็ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ในรอบโคนต้นบ่ต้องใส่หลายครับใส่เทื่อเล็กเทื่อน้อย นี่ครับแทงยอดออก อย่างดีเลยเด้อนี่ครับเนี่ย ระวังแน่แต่เพลี้ยเรื่องเพลี้ยครับช่วงนี้ ต้องดูแลระวังเรื่องเพลี้ยอย่างเดียวเลยครับ กับ ยาป้องกันเชื้อราเฮาก็ให้เดือนละ2เทื่อก็ได้ครับ เป็นไตรโคเดอร์มาก็ได้หรือเป็นยาป้องกันเชื้อราก็ได้ครับทั้งสายเคมี แต่ผมใส่เป็นไตรโคเดอร์มานะครับ นี่ครับ แตกต่างกันเนี่ยครับนี่บ่ได้กางแสลมเบิ่งครับ คนละอย่างกันเลยครับนี่ก็แทงยอดออกมากันครับ แต่อีกจักหน่อยเขาแทงยอดออกมาพอออกใบอ่อนมาปุ๊บด้วยครับเนี่ย นี่ครับก็โดนเพียลงแล้วครับนี่นะ พอออกใบอ่อนมาปุ๊บเขาก็ถืกน้ำค้างนะครับ ถืกน้ำค้างถืก แดดเนี่ยมันก็สิ คือมันทนบ่ได้นะครับใบมันก็สิไหม้เกิดเป็นราเป็นหยังนะครับเนี่ย ผมสังเกตมาหลายเดือนแล้วครับว่า ถึงสิแตกยอดออกมางามแต่ก็พอแตกยอดออกมาก็สิโดนน้ำค้าง นี่ก็สิโดนเพลี้ยเนี่ยครับใบงิงอถึกเพลี้ยลงครับ พอมีใบออกมาก็สิ บ่สมบูรณ์ครับ ต้นที่บ่ได้กางมุงสแลมนี่ครับ นี่ครับออกมากับใบน้อยๆนะ แตกต่างกันแฮงครับ แตกต่างกันอย่างหลายเลยครับ นี่ครับผมมุงกางสแลมไว้นี่ครับ กันลมกันน้ำค้าง กันแดดในช่วงบ่ายนี่ครับแต่ช่วงเช้าก็เปิดรับแสงแดดเต็มที่นี่ครับต้นหนึ่ง ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยครับนี่ กำลังแทงยอดเลยครับเนี่ยเริ่มสิแทงยอดออกมาใหม่แล้วครับ ทุกต้นนะครับ มีการแทงยอด พอใบเขาเริ่มแก่ก็ เพสลาด เริ่มออกเขียวเข้มยอดเขาก็สิเดินออกมาใหม่อีกครับ เริ่มมียอด ใหม่ออกจากลำต้นนะครับเนี่ย แสดงว่ารากเขาเริ่มเดินได้ดีได้สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ก็สิมีรา เชื้อรากินปลายใบใหม่เหมือน จะขาดน้ำเล็กน้อยด้วยครับต้นนี้ แต่ก็บ่เป็นหลายบ่เสียหายหลายครับส่ำนี้ถือว่าเล็กน้อย เปรียบเทียบเห็นๆเลยครับ เนี่ยฮะนั่นครับต้นหนึ่งที่มุงสแลม นี่ครับ แทงยอดใหม่แล้วก็เริ่มแก่แล้วครับเนี่ย นี่ครับ ยังบ่ทันกลางดีปานใดครับตัวนี้แต่ก็เริ่ม ก็แทงยอดต่อเลยครับใบบ่ทันแก่อยู่เขาก็มีการแทงยอดต่อ ถือว่ากางสแลมนี่ได้ผล กว่าสิออกมาในแนวโน้มที่ดีกว่าบ่กางสแลมนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่ ที่ว่าทันถึงปีนะครับ ถ้าบ่มุงสแลมเฮาก็ ต้องมีต้นกล้วยนะครับเป็นพืชพี่เลี้ยงเป็นร่มเงาให้เขาในช่วงบ่ายนะครับ สรุปง่ายๆเลยครับว่า ในพื้นที่โซนภาคอีสานนี่ครับ สำหรับผู้ใดสิปลูกทุเรียนใหม่คือต้องมุงสแลมด้วยครับ คันบ่มุงสแลมผลลัพธ์ออกมาก็คือที่มีตัวอย่างให้เบิ่งนั่นนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดแบบทดลองนะครับว่า ภาคอีสานนี่ถ้าบ่มุงสแลมนี่มันสิรอดบ่ บทสรุปก็คือว่าบ่รอดครับจั่งใดก็บ่ใหญ่ครับ ถ้าเราบ่มีพืชพี่เลี้ยงที่พร้อม คันเรามีสวนกล้วย ใหญ่ๆหลายๆจักไร่ปลูกจักไร่หนึ่งสองไร่นี่ครับก็น่าจะ คันมักทุเรียนก็เสริมทุเรียนเข้าไปได้เลยครับ ต้องเป็นกล้วยพวกกล้วยหอมทองกล้วยไข่นะครับ บ่แนะนำให้เป็นกล้วยน้ำว้าเพราะกล้วยน้ำว้าเขา มักตายพ่ายเชื้อราอาจจะลุกลามเข้ามาถึงต้นทุเรียนน้อยได้ครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วเด้อครับฝาก กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องน้อยๆ มาเรียนรู้ไปนำกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ